ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของรางวัล Real Impact Award นะครับ Real Impact Award เป็นรางวัลที่มอบให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับที่ มีการทำงานนะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ วันนี้พูดคุยกันเรื่องของรางวัล Real Impact Award ด้านส่งเสริมสังคมนะครับ รางวัลสำหรับองค์กรไม่แสวงหากำไร หรือองค์กรการกุศลที่มีการทำงานช่วยลดปัญหาของสังคมอย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลอย่างชัดเจนฮะวันนี้พูดคุยกับคุณเอด้าจิรไพศาลกุล กรรมการมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทรงพลสวัสดีค่ะคุณนฤนาถ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอด้าค่ะคุณเอด้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะถึงที่มาที่ไปในการคิดและก็สร้างสรรค์ทำโครงการเทใจ .com นี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อค่ะตัวเทใจ .com เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งภายใต้มูลนิธิบูรณะชนบทนะคะซึ่งเราเริ่มเมื่อ 11 ปีที่แล้วค่ะตอนนั้นเนี่ยคดีเราสนใจว่ามีโครงการเพื่อสังคมดีๆเยอะเลยที่ทั้งเริ่มโดยประชาชนทั่วไปหรือว่าองค์กรภาคสังคมแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้แล้วก็เห็นว่าจริงๆในสังคมไทยเนี่ยเรื่องการให้การบริจาคการสนับสนุนกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยทำอยู่เป็นปกติเลยแต่ว่า บางทีเนี่ยไม่สามารถหาโครงการที่อาจจะตรงกับความสนใจของเราแล้วก็ดูว่าเขาทำงานได้ดีเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการอยากจะสร้างแพลตฟอร์มตรงกลางที่ทำให้ผู้ให้และผู้รับเนี่ยสามารถมาเจอกันได้แล้วก็ทำให้การบริจาคหรือว่าการทำดีเนี่ยมันสามารถมันโปร่งใสอะค่ะอย่างเช่นถ้าเอด้าสนใจเรื่องการศึกษาเอด้ารู้ว่าถ้าเราจะบริจาคเงินเนี่ยมันจะไปที่องค์กรอะไรเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้เด็กคือมันไปต่อไปยังไงแล้วก็มีคนคอยติดตามผลให้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นที่มาของเราค่ะ
ครับแล้วมุมมองของท่านต่อโซเชียลมีเดียล่ะครับที่ทุกวันนี้มีบทบาทสูงนะฮะมีมุมมองยังไงฮะในการที่จะผลักดันคนในสังคมมามีส่วนร่วมกับโครงการเทใจ .com ฮะ
ค่ะก็ทางเทใจเองเพราะว่าเราเป็นการระดมทุนออนไลน์เนี่ยเราเห็น potential ของโซเชียลมีเดียตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วเนอะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการที่จะไปengage
ครับ
ประชาชนหรือว่าคนกลุ่มมากอะค่ะแล้วก็ แม้แต่11 ปีที่ผ่านมาก็ทำแล้วก็เห็นพลังของโซเชียลมีเดียเลยในการที่ทำให้ประเด็นประเด็นหนึ่งที่หรือว่าโครงการที่คนอาจจะไม่ได้รู้จักเยอะหรือเป็นประเด็นที่สำคัญแต่ว่าคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยเนี่ยมันสามารถไปในกลุ่มของคนหมู่มากได้ทั้งสร้าง awareness การรับรู้รวมไปจนถึงการระดมทรัพยากรต่างๆเพื่อทำให้โครงการนั้นมันเกิดขึ้นนะคะ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่า มันเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ต่อไปในอนาคตในการ ทำโครงการหรือว่าการทำโปรเจกต์ไปจนถึงองค์กรภาคสังคมเนี่ยอาจจะต้องคิดเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะสื่อสาร กับคนทั่วไปมากขึ้นนะคะ
ค่ะพอจะยกตัวอย่างผู้ให้ผู้รับในโครงการนี้ได้ไหมคะ
อ๋อมีตัวอย่างเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
น่าจะขอยกสักสองตัวอย่างแล้วกันค่ะ มันมีโครงการที่น่าชอบมากตั้งแต่มาเริ่มทำเนี่ยก็มีโครงการหนึ่งเนี่ยชื่อโครงการ Air for All อันนี้เป็นโครงการที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นโดยเด็กป.6 โรงเรียนมงฟอร์ตที่เชียงใหม่อะค่ะเป็นโครงการเมื่อ
ค่ะ
5-6 ปีที่แล้วเขาก็มีไอเดียว่า มันเริ่มตอนนั้นช่วงนั้นมันเริ่มมีฝุ่น PM 2.5 น้องเขาอยากจะเริ่มโครงการในการทำเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาได้
ค่ะ
เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถออกไปข้างนอกได้ช่วงที่มันมี PM 2.5 เยอะๆในภาคเหนือค่ะแล้วก็มาระดมทุนไม่ได้เป็นเงินจำนวนเยอะมากนะคะประมาณแบบ 29,000 บาทแต่ว่าเราก็มีคนประมาณ30กว่าคนที่มาร่วมลงขันด้วย ที่ชอบโครงการนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นปัญหาในท้องที่แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในท้องที่เนี่ยลุกขึ้นมาแก้ปัญหาสองก็คือมันเป็น เมื่อก่อนเราจะชอบคิดว่าถ้าเป็นเด็กๆเราเริ่มทำอะไรไม่ได้ต้องรอโตก่อนหรือรวยก่อนถึงจะช่วยคนอื่นได้แต่อันนี้คือเป็นน้องที่เขาเป็นนักประดิษฐ์แล้วเขาก็สามารถมาเริ่มโครงการได้แล้วก็
ครับ
สามมันก็เห็นพลังของประชาชนนะคะกับอีกอันนึงที่ชอบมากก็คือโครงการของคุณโตโน่เมื่อปีที่แล้วค่ะ One Man
ค่ะ
ฮะ
and the River ที่ชอบโครงการนี้มากเนี่ยเพราะว่านอกจากมันเป็นเรื่องของระดมทุนไปช่วยโรงพยาบาลที่พออยู่ชายแดนหรือว่าจังหวัดไกลๆหน่อยเนี่ยอาจจะเข้าถึง มีทรัพยากรไม่พอในการจะ support ประชาชนในพื้นที่แต่ว่าที่สำคัญมากคือมีประชาชนเข้ามาหนึ่งก็คือรับรู้ถึงปัญหานี้ด้วยกันแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมช่วยโครงการนี้โครงการเดียวเนี่ยมีคนเข้ามาช่วย support 300,000 กว่าคนนะคะคือมันไม่ใช่แค่มันมีเงินเข้ามาสนับสนุนแต่มันเป็นพลังของประชาชนที่ร่วมมือกันและอยากจะให้บางสิ่งเกิดขึ้นก็เป็น2โครงการที่ค่อนข้างจะแบบชอบมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับคิดว่ามีผลตอบรับที่เกิดขึ้นในรูปแบบไหนบ้างครับที่ทำให้สังคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนดีขึ้นครับ
ค่ะก็ รูปแบบคือถ้าอยู่บนเทใจเดี๋ยวอาจจะลองเล่าภาพรวมคือตั้งแต่เราทำมา11ปีนะคะ
ครับ
บนเทใจเนี่ยมีโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย746โครงการนะคะซึ่ง 746โครงการเนี่ยมีครบทั้ง77จังหวัดเลย
อืม อืม ครับ
แล้วก็เป็นการระดมเงินร่วมกันได้ประมาณ384ล้านนะคะทั้งหมดนี้มาจากประชาชนเกือบ 500,000 คน
ฮะ
คิดว่าอันนี้มันก็เป็นการหนึ่งก็คือเป็นพลังของพลเมืองซึ่งเป็นคือตอนที่เราเริ่มตั้งเว็บไซต์เนี่ยเป็นความตั้งใจสองเรื่องเรื่องแรกคือทำยังไงให้ทรัพยากรที่เป็นเงินทุนเนี่ยเข้าไปสู่โครงการ ที่รากหญ้าแล้วมันเกิดขึ้นได้โครงการที่เริ่มโดยประชาชนหรือชุมชนกับสองคือทำยังไงที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีเป็น
ครับ
active citizen มากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นสองรูปแบบก็คือว่ามีคนที่อยากลงมือมาระดมทุนแล้วก็มีคนที่พร้อมจะ support โครงการพวกนี้ให้เกิดขึ้นอันนี้คิดว่าเป็นพลังที่มันเกิดขึ้นจาก โครงการ เทใจ.com นะคะกับอันที่สอง ถ้าอีกเรื่องนึงก็คือว่า มันมีหลายโครงการเหมือนกันที่เขาไม่ได้คิดว่าจะทำโครงการเสร็จแล้วจบเลยแต่ว่ามันมีการต่อยอดไปจนถึงระดับนโยบายเช่นมันก็จะมีโครงการหนึ่ง เป็นโครงการกองทุนรักษาลิ่ม เลือดสมองอุดตันซึ่งเป็นโครงการที่อยู่บนเทใจเมื่อ5ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะทำโครงการกองทุนนี้อยู่2ปีระดมทุนแล้วก็ไปช่วยจ่ายส่วนต่างของให้กับ ผู้ป่วยที่เป็นสโตรกแล้วเขาไม่สามารถรักษาได้ทันแต่ว่าสามารถส่งต่อไปที่อื่นได้เพียงแต่จะไม่ครอบคลุมใน30บาทรักษาทุกโรคแล้วก็กองทุนนี้เลยไปจ่ายส่วนต่างให้ด้วยวิธีสวนหลอดเลือดนะคะเขาทำไป2ปีเก็บเคสตัวอย่างได้12เคสแล้วก็เอาผลที่ได้เนี่ยไปคุยกับทางสปสช.แล้วปัจจุบันเนี่ย โครงการนี้ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าสปสช.ได้รวมวิธีการรักษานี้เป็นส่วนหนึ่งของ สุขภาพถ้วนหน้า30บาทแล้วค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพลังที่เราเห็นทั้งในฝั่งคนลงมือทำคน support แล้วก็มันหลายๆอันก็สามารถต่อยอดไปในระดับที่มากกว่าเป็นแค่โครงการของประชาชนหรือว่าองค์กรภาคสังคมด้วยค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อได้รับรางวัล Real Impact Award ไปแล้วอะค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะ
อันแรกเลยต้องรู้สึกขอบคุณเพราะว่าเทใจเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มอะค่ะที่มีโครงการหลายๆอันเกิดขึ้นคนมักจะมองข้ามแพลตฟอร์มนะเพราะว่าไปที่โครงการเลยก็เลยไม่ค่อยได้มีคนเห็นตัวเทใจเท่าไหร่การที่ได้รางวัลนี้ก็เลยทำให้ เป็นความภาคภูมิใจของทีมมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเอด้าเองแล้วก็ทีมเทใจ ทุกคนนะคะว่ามีคนเห็นผลงานของเราแล้วเราก็อยากจะ พัฒนางานตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆคือตัวงานเองเนี่ยทำให้เราตื่นขึ้นมาทุกวันโดยที่ไม่ตั้งคำถามว่าทำไมฉันจะต้องแบบทำงานให้หนักในวันนี้แต่ว่าการที่มีคนเห็นตรงนี้ด้วยแล้วก็อยากจะช่วยขยายผลเนี่ยก็ทำให้เรา รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็คิดว่ามันก็จะทำให้เราสามารถทำงานในสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วยค่ะ
ครับ คนที่สนใจเนี่ยจะเข้าไปติดตามเว็บไซต์หรือดูได้จากที่ไหนครับสำหรับโครงการเทใจ .com ฮะ
ค่ะก็ สามารถ search taejai.com taejai.com นะคะ
ครับ
หรือว่าจะเนี่ย Google พิมพ์ภาษาไทยก็จะหาเจอเหมือนกันค่ะซึ่งคนที่สนใจเนี่ยไม่ต้องเป็นฝั่งบริจาคอย่างเดียวก็ได้นะคะเรามีทั้งคนที่เข้ามาเลือกโครงการตามที่ตัวเองสนใจแล้วบริจาคไปจนถึงคนที่วันหนึ่งรู้สึกทนไม่ได้กับบางปัญหาแล้วอยากจะเป็นคนลงมือทำก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วก็ลงโครงการที่อยาก
ครับ
จะลงมือทำแล้วก็ระดมทุนจากคนทั่วไปได้เหมือนกันค่ะ
ครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีจุดเล็กๆต่างๆเนี่ยที่เราจะสามารถบริจาคช่วยเหลือสังคมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวแล้วก็อะไรต่างๆนะครับเรื่องของ การบริจาคนะครับก็สามารถเข้าไปได้นะครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณคุณเอด้ามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป๊อปคุณเฟิร์สมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเอด้าจิรไพศาลกุลฮะกรรมการมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับกับโครงการ
ค่ะ
เทใจ .com นะครับเข้าไปได้ครับเว็บไซต์ www.tejai.com นะครับก็จะเห็นโครงการต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆนะครับเพื่อสังคมนะครับอยากจะเข้าร่วมหรือว่าอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์เพจนี้ได้นะครับ